สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนสิงหาคม 2567 กันนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สำรับเดียวเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ชาวมังกร อลิสดูแบบไทยนะคะ แบบไทย การงาน การเงิน ความรักค่ะ โอเค ไพ่ใบแรก โอ้ เป็นไพ่6ดาบขึ้นมา ยินดีด้วยนะคะ กับชาวลัคนาราศีมังกร ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างจะคลี่คลายผ่านพ้นไปได้ด้วยดี 6ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการใช้เวลาเป็นตัวคลี่คลายปัญหาทั้งหมด ปัญญามาปัญหาจบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโชคชะตาบางครั้งมันกำหนดไว้แล้ว ยิ่งคุณดิ้น มันอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร เวลาเท่านั้นจะเป็นตัวกำหนดนะ ถ้า6ดาบขึ้นมานะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีมังกรมีปัญหา การงานความสัมพันธ์หรือว่าความรักก็แล้วแต่ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นในเดือนสิงหาคมนะคะ โอเค แล้วไพ่ The Fool คุณหลุดออกมาจากปัญหาเดินออกมาจากปัญหานั้นแล้วจริงๆ ไพ่ The Fool เนี่ยมีไพ่ มีเลขนะคะ ประจำไพ่คือหมายเลข0 คือชีวิตตั้งต้นใหม่น่ะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชีวิต การเดินทางในครั้งนี้ของคุณ คุณอาจจะไม่รู้ทิศทางเลยด้วยซ้ำนะ คุณแค่เดินมันออกมา เพราะว่าคุณไม่อยากจะ อยู่กับปัญหาเดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ แต่คุณคิดว่าเดินออกมามันจะสบายใจมากกว่า นี่ The Fool นะคะ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ การหาเส้นทางให้กับชีวิต หรือค้นพบในสิ่งที่ตัวเองรัก คุณอาจจะได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ แล้วคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น เป็นไพ่ของคนโสดก็ได้นะ ตอนนี้ถ้าสมมติชาวมังกรที่กำลังโสดอยู่นะ คุณอยากมีคู่ไหมก็อยากมี แต่ว่าถ้ามีคู่แล้วไม่ดี คุณรู้สึกว่าเป็นโสดต่อไปก็โอเคเหมือนกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ9ดาบ ชาวมังกรพบเจอกับอะไรมานะคะ 9ดาบขึ้นมาเลย 9ดาบเนี่ยเป็นสภาวะของความเครียด ความกดดันนะ อาการเจ็บป่วยก็ได้ ความวิตกกังวลปวดหัวคิดมาก จนกระทั่งนอนไม่หลับนะคะ แต่ปัญหาทุกอย่างเนี่ย ไพ่ Energy 2ใบแรกเนี่ย ปัญหามันกำลังจะคลี่คลายลงไป อาจจะด้วยเวลาเป็นตัวเยียวยาแบบ6ดาบ หรือว่า คุณเดินออกมาเอง เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากทนกับอาการ ปวดหัว หรือว่าความคิดมากแบบนี้อีกแล้ว คุณเลือกที่จะเดินออกมานะคะ 6ถ้วย ความรักขึ้นมานะคะ ไพ่6ถ้วยเนี่ยจะมีคนเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ มามอบความรักให้ แล้วทำให้ชีวิตคุณน่ะมีความสดชื่นมากยิ่งขึ้น ไพ่6ถ้วยจะเป็นรักต่างวัยนะ จะคุณน้อยกว่าเขาหรือ เขามากกว่าคุณ แบบนี้ก็ได้นะ เป็นอายุที่ต่างกันมากๆ แต่เข้ามาแล้วทำให้คุณแช่มชื่นหัวใจนะ6ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราอลิสขอเปิดให้หมด เดี๋ยวมาสรุปทีเดียวเลยนะคะ เป็นไพ่ Justice ขึ้นมาค่ะ ไพ่เกี่ยวกับการงาน ถ้าชาวลัคนาราศีมังกรคนไหน มีเกณฑ์ที่จะต้องสมัครงานใหม่ การแข่งขัน หรือว่าการโปรโมทได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบเนี้ย Justice ขึ้นมาประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่บางคนให้การสนับสนุนคุณ ไม่ได้สนับสนุนเพราะว่าความพิศวาสอะไร แต่ว่าเขามองเห็นความสามารถของคุณจริงๆ เพราะว่า Justice เนี่ยเป็นคนที่รักความยุติธรรม ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด ถ้าคนนี้เก่งฉันเลื่อนขั้นให้คุณ ถ้าคนนี้เก่ง คุณอาจจะได้รับงาน มอบหมายงานอะไรใหญ่ๆ หรือว่าสำคัญสำคัญ หรือว่าคุณได้จับงานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ๆ เพราะว่าบุคคลท่านนี้นะประสบความสำเร็จนะคะ ดวงของชาวมังกรเท่าที่เปิดมานะ จริงๆอ่ะเด่นทุกๆด้านเลยนะคะ การงานแล้วก็ความรักเดี๋ยวเรามาดูไพ่เหรียญการเงินกันนะ ว่าจะออกมาหรือเปล่านะคะ โอ้ The World ขึ้นมา คุณได้หลุดออกมาจากวิบากกรรมความทุกข์ แล้วพอไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ย ประสบความสำเร็จชีวิตของคุณนะ โดยทั่วๆไปเลยนะคะ โดยเฉพาะความรักด้วย เพราะอลิสเห็นมันมีไพ่6ถ้วยขึ้นมา หรือคุณมีความสุขกับชีวิตคุณมากยิ่งขึ้นนะ คุณมีความสุขกายสบายใจ ไพ่ The World เนี่ย มันเป็นไพ่ของชีวิตที่ถูกเติมเต็มไปด้วยความรัก จะรักตัวเองก็ได้ หรือว่ามีคนมามอบความรักให้คุณ เทพีแห่งชัยชนะ นางฟ้ามาโปรด เทวดามาโปรดนะคะ ไพ่ The World คุณมีเกณฑ์ได้ออกเดินทาง มากยิ่งขึ้นสำหรับบางคนนะคะ เพราะไพ่อันเนี้ยอลิสบอกนะ มันคือการเปิดไพ่ทั้งลัคนาราศีมังกร มันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะพื้นฐานแต่ละคนเนี่ยของชาวมังกรเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ The World การออกเดินทางไกลมีเกณฑ์นะคะ ถ้าใครที่ต้องการย้ายถิ่นฐานไปในที่ไกลๆเนี่ยมีดวงขึ้นมา แล้วก็เป็นไพ่ของการตั้งครรภ์ได้นะเพื่อนๆนะ เด่นนะคะ โอเค โอ้ The Star ขึ้นมา ทั้ง The World แล้วก็ The Star ขึ้นมาเลย The Star เป็นดวงดาวแห่งความหวัง เป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ไพ่ใบนี้ เป็นคนโสดที่มีความเหงาในตัว แต่ถามว่าอยู่กับตัวเองได้ไหม อยู่ได้ แต่อยากมีความรักมากกว่านะ ไพ่ใบนี้ถ้าคู่ออกมา ถ้าคู่ที่เข้ามาไม่ดี ก็ยังไม่เลือกนะ แบบ The Fool อะเพื่อนๆ เป็นไพ่คนโสด แล้วอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ทั้ง The Fool The Star เป็นไพ่ของคนโสดนะ ยังตามหาความรักแท้อยู่นะ แต่ว่าโอเค ถ้าไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคนที่เขาเข้ามาแบบ6ถ้วยอย่างเงี้ย คุณก็ยังไม่เลือกนะคะ The Star จะบอกว่าเป็นคนที่ สันโดษชาวมังกรอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้อยากจะสันโดษอยู่กับตัวเองมากขึ้น ฮิวใจตัวเองจากความเจ็บปวดนะมานานแสนนานแบบ9ดาบแบบนี้นะคะ โอ้แล้ว1ถ้วยไพ่ความรักเด่นมาก ชาวมังกรในเดือนสิงหา1ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการได้พบรักใหม่ เป็นรักที่มีแต่คนมามอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ดี และเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ แบบ6ถ้วยแบบเนี้ย แล้วทำให้คุณมีความสุข เพราะ The World ขึ้นมา เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับเลยนะคะ 1 เป็นหนึ่งในนั้นนะ ถ้ามี The Sun ขึ้นมาด้วย โอ้โห ปังมากเพื่อนๆนะคะ เป็นความสุขของชีวิตนะคะ โอ้สี่ดาบขึ้นมา เป็นสภาวะหยุดนิ่ง แต่ว่าถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ อลิสรู้สึกว่ารักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสำหรับชาวโสด ถ้าไม่โสดเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเลยนะ กับไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ถ้าไม่โสดเนี่ยคุณจะมีความสุขกับชีวิตคู่ของคุณมากยิ่งขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาของการทะเลาะเบาะแว้งในความสัมพันธ์ ความอึดอัด มันจะมีการปรับความเข้าใจกัน แล้วมีความสุขกับชีวิตของคุณมากขึ้นนะ หรือคุณอาจจะมีความแบบนิ่งขึ้นในความสัมพันธ์นั้นไพ่สี่ดาบขึ้นมา ความรักที่เข้ามาครั้งนี้เหมือนคุณกำลัง ดูดูกันไปก่อน คุณไม่อยากจะกดดันตัวเองว่าจะต้องรับรักในครั้งนี้ หรือว่าตัดสินใจว่าคนนี้แหละจะเป็นแฟนฉันนะสี่ดาบเป็นสภาวะหยุดนิ่ง ข้อ2สี่ดาบ คุณมีเกณฑ์การเดินทางมากยิ่งขึ้น แบบ The World เนี่ย แต่ The World คือเดินทางไกล โดยเฉพาะต่างประเทศนะคะ แต่ถ้าสี่ดาบขึ้นมาเป็นทริปสั้นๆ เพื่อฮีลใจตัวเองพักผ่อนนะคะ คุณมีความสันโดษ มีความ สุขกับชีวิตของคุณน่ะ ในยามที่คุณแบบยังไม่มีใครเหมือนกับรักชีวิตโสดนะคะ ในตอนนี้แบบ The Star ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆ ชายคนนี้กำลังนั่งเนี่ยกำลังฮีลใจตัวเองอยู่นะคะ แต่ก็มีความสุขดีนะ โอ้ Two of Cups ชาวมังกรความรักเด่นนะ จริงๆ Two of Cups เนี่ยเป็นการได้พบรัก นะ ได้คุณอาจจะได้คนที่ตรงสเปค คนที่ชอบคนที่ใช่ ถ้า2ถ้วยขึ้นมานะคะ แต่อย่างที่บอกพอ4ดาบขึ้นมาเนี่ย คุณยังไม่อยากกดดันกับความรักในครั้งนี้ถ้ามันใช่มันก็ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร คุณอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมามากๆ จนคุณรู้สึกว่า ถ้ายิ่งกระโจนเข้าหาความรักเร็ว คุณกลัวที่จะกลับไปเจ็บปวดแบบ9ดาบแบบนี้อีก เพราะว่า4ดาบเนี่ยอย่างที่บอกมันขึ้นมานะคะ โอ้ Hangman ค่ะ เป็นการรอคอยอะไรบางอย่าง มีเกณฑ์การเปลี่ยนงานนะ ถ้าไพ่ของ The Hangman ขึ้นมานะคะ สำหรับชาวมังกรคนไหนที่ต้องการจะเปลี่ยนงานเนี่ย ไพ่เปลี่ยนงานขึ้นมา แต่เป็นการรอคอยงานนั้นๆอยู่นะ เป็นไพ่ของนี่ความคิดมากอีกแล้ว แบบ9ดาบขึ้นมา มีอาการปวดศีรษะคิดมากนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพนะ ถ้าไพ่9ดาบกับเนี่ย Hangman ขึ้นมาพร้อมกันถึง2ใบนะคะ Magician เป็นไพ่การงานค่ะ การได้รับทำงานอะไรใหม่ๆแล้วประสบความสำเร็จ The Magician มีดาวพุธนะคะ เป็นดาวประจำไพ่ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอะอยากลงมือทำ อยากเรียนรู้แล้ว เป็นไพ่ของการเดินทางได้เช่นกัน จริงๆไพ่การเดินทางเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อนๆ แต่ไพ่ Magician เนี่ยเดินทางโดยสายงาน คุณอาจจะค้นพบเส้นทางอะไรใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วคุณอยากเรียนรู้กับมันแบบ The Fool เนี่ย ค้นพบเส้นทางหรือกิจกรรมใหม่ๆ แล้วคุณแฮปปี้กับตรงนั้น ถ้าคู่อย่างที่บอกคู่คนนี้เข้ามา ถ้าคุณยังไม่ถูกใจ คุณยังมีความสุขอย่างแฮปปี้กับการทำงานของคุณอยู่นะคะ Magician นะ โอ้ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญ เป็นเหรียญแรกที่ออกมาฮะ อลิสสังเกต เพราะว่าตั้งแต่เปิดมาเหรียญยังไม่ขึ้นมา ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นไพ่จุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งทางการเงิน เป็นไพ่ของความสำเร็จ ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยเด่นมากๆ เกี่ยวกับการได้ลาภลอยแบบที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ อลิสขอสรุปอย่างนี้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ข้อแรกคุณได้หลุดพ้นออกมาจากความทุกข์วิบากกรรม เพราะไพ่มันเด่นมากเนี่ย 6ดาบขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ เวลาจะเป็นตัวเยียวยาปัญหาทุกอย่าง คุณเดินออกมาจากปัญหานั้นนะ ออกมาจากความทุกข์แบบ9ดาบนี้ ความรักเด่น เพราะไพ่ความรักเนี่ย โอ้โห ขึ้นมาตั้งแต่6ถ้วย มีคนเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ อายุค่อนข้างต่างจากคุณนะคะ The World ความรักในครั้งนี้ คุณมีความสุขไหมมี หรือคุณมีความสุขกับชีวิตด้วยตัวของคุณเอง The Star นะคะ เป็นไพ่ของคนโสดที่มีความสุขกับชีวิต 1ถ้วย พบรักใหม่ คนคนนี้ตรงสเปคคุณไหม คิดว่าตรง เพราะ2ถ้วยมันขึ้นมา แต่คุณยังไม่อยากวู่วาม เนี่ย เพราะ4ดาบมันขึ้นมา อยากจะดูให้แน่ใจเสียก่อน เพราะว่าไม่อยากจะกลับไปเจ็บแบบ9ดาบแบบนี้อีก สำหรับไพ่งาน เด่นมากๆนะ Justice ขึ้นมานะคะ ไพ่ Magician เนี่ย แล้วก็ไพ่ The Hangman ถ้าใครที่ต้องการเปลี่ยนงานนะ เด่นมากๆ น่าจะประสบความสำเร็จที่จะได้งานใหม่นะคะ เพราะว่า Magician กับ Justice เนี่ย เป็นการได้รับโอกาส เป็นการได้รับข่าวดีในการจับโปรเจกต์งานใหม่ที่สำคัญสำคัญ หรือมีผู้ใหญ่เมตตาคุณมากขึ้น ไพ่เหรียญถึงมันจะขึ้นมาแค่ใบเดียว แต่ใบนี้ปัง เพราะว่าเป็นไพ่ของคนดวงดีได้ลาภลอยเกี่ยวกับการเงินนะคะ จบแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังกับทุกๆเรื่องเลย การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ขอบคุณค่ะ